จังหวัดสุพรรณบุรียังคงดำเนินการโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาอย่างต่อเนื่องที่โรงเรียนดอนคาวิทยานายณัฐภัทร สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดโครงการนายศุภโชคจันทวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่10นำผู้เข้าร่วมโครงการ140คนกล่าวปฏิญาณตนสุพรรณบุรีมีสถิตินักดื่มน้อยมากติด1ใน10ของประเทศแต่ต้องดีกว่านี้ให้ได้ครับ
คือถ้ามันลดลงได้อีกเนี่ยผมว่าปัญหาต่างๆมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆครับ
ปี 2564 สุพรรณบุรีมีนักดื่มเข้าร่วมงดเหล้าเข้าพรรษา 165 คน 3 เดือนประหยัดเงินค่าเหล้าไปกว่า 600,000 บาท ปีนี้นะครับมีเป้าหมาย 240 คนประหยัดเงินให้ได้สัก 1 ล้านบาทไปเลยนะครับ ที่วัดโพธิ์ทองเขตบางมดพระครูวิสิทธิพิทยาคมหลวงพ่อวราพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์บวงสรวงเทพเทวาพุทธาภิเษกท้าวเวสสุวรรณและท้าวหิรัญพนาสูร
วัตถุประสงค์คืออยากช่วยโรงพยาบาลต่างๆ ทุนการศึกษา เด็กตาบอดเด็กพิการเด็กทุพพลภาพ เด็กผู้ด้อยโอกาส
ท้าวเวสสุวรรณทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วนะครับส่วนท้าวหิรัญพนาสูรประดิษฐานอยู่ที่โรงพยาบาลรามาถือเป็นเทพประจำรัชกาลที่ 6 คอยปกป้องจากโรคภัยไข้เจ็บครับ สยามอเมซิ่งปาร์คทุ่มกว่า 3,000 ล้านบาทเนรมิตบางกอกเวิลด์ย้อนอดีตสมัยรัชกาลที่ 5 บนพื้นที่กว่า 70 ไร่คุณไชยวัฒน์ เหลืองอมรเลิศประธานที่ปรึกษากลุ่มบริษัทสยามปาร์คซิตี้บอกว่าสมัยรัชกาลที่ 5 ไม่ว่าแขกจีนฝรั่งต่างเข้ามาทำธุรกิจทำให้เศรษฐกิจไทยช่วงนั้นเฟื่องฟูมากครับ
คนจีนจะมาดูว่าไอ้กงมาก่อนอยู่เยาวราชมากินอาหารที่นี่เหมือนกับอากงเรามาหรือเปล่าแขกอยากจะดูปู่ทวดตายายเข้ามาลงทุนที่เมืองไทยขายผ้าได้ยังไงที่พารัฐให้ดูฝรั่งก็บอกโอ้ชวดกูก็มาทำมึงสร้างไว้ที่นี่มีนะแมทเป็นโกมีกินแอนโกที่สร้างไว้ไปดูพื้นเพเราหน่อยสิ
คุณอัตชัยเหลืองอมรเลิศผู้จัดการใหญ่โครงการบางกอกเวิลด์พาดูตั้งแต่ด้านหน้าตรงซุ้มประตู3ยอดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเสาชิงช้าพร้อมอีก12อาคารสุดคลาสสิกเช่นอาคารเฉลิมกรุงอาคารเฉลิมไทยอาคารบีกริมแอนโตอาคารสยามกรรมชนสำหรับร้านค้าวิสาหกิจชุมชนนะครับ SME OTOP สตรีทฟู้ดของคนไทยก็มีนะครับรวมทั้งฮอลล์สำหรับแสดงสินค้าคอนเสิร์ตสัมมนาที่รองรับได้ถึงกว่า 2,000 คนครับช่วงถามแรงตอบแรงตื่นเต้นแล้วสิครับเมื่อไรจะเปิดแล้วครับ
บางกอกเวิลด์นะครับเป็นโครงการส่วนต่อขยายของสยามอเมซิ่งพาร์คนะครับมีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 นะครับ
ตั้งเป้าไว้จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มไม่น้อยกว่า 5 ล้านคนต่อปีและเป็นชาวต่างชาติถึง 40% เลยนะครับยาวนาย
ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน